ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
الحمد لله الحمد لله علي ذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان شديد العقاب سريع الحساب أليم العذاب عزيز السلطان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأحمر والأسود المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فإن الله تبارك وتعالى قال في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام ครับพี่น้องผู้เป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายต้องมีความตักวาและยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาผู้เป็นเจ้าของเราเถิดทั้งนี้เพราะว่าการตักวาและยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นรากฐานของความดีงามทั้งโลกดุนยานี้และโลกหน้าเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลานะครับยิ่งใกล้วันกิยามัตมากเท่าไหร่ ความห่างไกลของศาสนานั้นก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นมากเท่านั้น นะพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลา มาเลาอิกะฮ์เนี่ยเขาพยายามงานของเขาเพื่อให้มนุษย์เข้าสวรรค์ชัยฏานก็พยายามงานของเขาเพื่อให้มนุษย์ลงนรกเช่นเดียวกัน นะครับ มาเล เราเนี่ยเสียเปรียบชัยฏานที่ว่าเรามองไม่เห็นมัน เขากับเราชัยฏานกับเราเป็นศัตรูกัน ชัยฏานมองเห็นเรา เรามองไม่เห็นเขา ชัยฏานหลอกเราได้เราหลอกมันไม่ได้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาหนึ่งในแผนการนะครับที่ชัยฏอนพยายามอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ คือการพยายามทำให้สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาโกรธกลายเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย ใช่ไหม ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันนะครับว่าเรื่องของ LGBT หรือว่าการลักร่วมเพศหรือในศัพท์ของ อุลามะของเราเนี่ยเขาจะใช้คำว่าอามัลของกลุ่มชนลูต นะอุลามะของเราเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่าอามัลของกลุ่มชนลูตเพื่อให้รู้สึกความน่ากลัวและความขยะแขยงของอามัลอันนี้ทำไมล่ะเพราะว่ากลุ่มชนลูตเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าในอัลกุรอานของพระองค์ว่า พระองค์นั้นทำลายพวกเขาเนี่ยไม่ใช่แค่อาซาบเดียว แต่ด้วยสาเหตุอามัลการปฏิบัติแบบนี้ของพวกเขาแพร่หลายอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยหนึ่ง ลงฝนหินฟะอัมตอรนาอะลัยฮิมฮิญาเราะตันลงฝนหินลงมา ลงบนตัวของพวกเขาแต่ละคน และหลังจากนั้นไม่พออัลลอฮฺตะอาลาพลิกแผ่นดิน ตรงที่เป็นหมู่บ้านของกลุ่มชนลูตในหนังสือในฮาเชียข้างๆของหนังสือจาลาเลนบอกว่ามีอยู่8หมู่บ้านด้วยกันหมู่บ้านใหญ่ของเขาชื่อว่าหมู่บ้านโซดุม ทั้ง8หมู่บ้านนั้นน่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพลิกจนกระทั่งว่ากลายเป็นทะเลเดดซีจนกระทั่งถึงปัจจุบันสถานที่ที่อัลลอฮฺตะอาลาลงโทษและให้เป็นอุทาหรณ์จนกระทั่งถึงปัจจุบันแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตในน้ำเนี่ยก็อยู่ที่นั่นไม่ได้อัลลอฮ์ทำให้ทะเลเนี่ยเค็มจนกระทั่งว่าไม่มีสิ่งชีวิตใดอยู่ที่นั่นได้จริงๆแล้วเป็นอุทาหรณ์ให้มนุษย์จนกระทั่งถึงปัจจุบันได้เห็นว่าความรุนแรงของการปฏิบัติฝ่าฝืนอัลลอฮ์ตะอาลาในเรื่องนี้มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนกี่พันปีมาแล้ว ทะเลเดดซียังเค็มและไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ที่นั่นได้ นั่นคือร่องรอยที่อัลลอฮ์ตะอาลาทำให้เราท่านทั้งหลายได้เห็น พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมต้องการที่จะนำเสนอตัวเตือนตัวผมและเตือนพี่น้องนะครับเราต้องการที่จะบอกจุดยืนของอิสลามเรากับเรื่องเหล่านี้ กฎหมายบางทีเนี่ยมันตรงกับศาสนา บางทีมันก็ไม่ตรงกับศาสนาบางทีมันขัดกับศาสนาอีกเช่นเดียวกันทีนี้ในฐานะที่เราเป็นคนมุสลิมนะครับเราไม่ใช่คนที่โอนอ่อนตามบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม อิสลามจะไม่เปลี่ยนตามกฎหมายอิสลามจะไม่เปลี่ยนตามความคิดอิสลามจะไม่เปลี่ยนตามประเพณีแต่กฎหมายของอัลลอฮ์ที่มีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเราเปลี่ยนไม่ได้ มุสลิมมีจุดยืนที่ชัดเจนมาก ก่อนที่จะเข้าสู่จุดยืนนั้นเนี่ยนะครับเราขอนำเสนอสัก 2-3 อย่าง พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นเจ้าของเรานี่คือหลักศรัทธาของเราอัลลอฮ์ตะอาลามีความสามารถสร้างจักรวาลสร้างโลกสร้างมนุษย์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างและอัลลอฮ์ตะอาลารู้ดีเกี่ยวกับมนุษย์ สิฟัตลักษณะของพระองค์ไม่มีข้อใดที่บกพร่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายของอัลลอฮ์หรือชะรีอะห์ที่อัลลอฮ์บัญญัติมาผ่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นกฎหมายที่ไม่มีข้อบกพร่องใดๆแม้แต่นิดเดียว ไอ้ความหมายของคำที่ว่าไม่มีข้อบกพร่องนี่หมายความว่าไงเมื่อเราปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งตามแนวทางของท่านนบีแล้ว ชีวิตของเราจะได้รับความสำเร็จความสูงส่งความสะดวกความสบายดุนยาและอาคิเราะห์ด้วย อัลลอฮ์ตะอาลาถึงบอกว่า อินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลามศาสนาหน้าที่อัลลอฮ์มีหนึ่งเดียว ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีก็จริงแต่หน้าที่อัลลอฮ์มีหนึ่งเดียวเท่านั้นคืออิสลามอัลลอฮ์ตะอาลาดำรัสอีกที่หนึ่งบอกว่าวะมัยยะบตะกิฆอยรัลอิสลามิดีนันใครแสวงหาศาสนาอื่นนอกจากอิสลามฟะลายุกบะลามินอัลลอฮ์ไม่รับ พี่น้องครับถ้าอัลลอฮ์ไม่รับเราจะไปหาใคร ถ้าอัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้าของตัวเราเป็นเจ้าของโลกจักรวาลนี้ทั้งหมดไม่รับแล้วเราจะไปหาใคร เพราะนั้นเนี่ยศาสนาเดียวเท่านั้นที่อัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับและอัลลอฮ์ตะอาลาพอใจอีกที่หนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนข้ามิได้สร้างจินมนุษย์มาเพื่อเป้าหมายอื่นใดเว้นแต่เพื่ออิบาดะห์เพราะนั้นการอิบาดะห์ก็คือศาสนา ศาสนาคืออิบาดะห์อิบาดะห์คือศาสนาและพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาดำรัสอีกที่หนึ่งบอกว่ามายุตอิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกอดฟาซะฟาวซันอะซีมา ใครก็ตามแต่ที่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูล พี่น้องช่วยฟังให้ดีนะใครก็ตามแต่ที่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูล อัลลอฮ์ดำรัสบอกว่าเขาได้รับความสำเร็จอันใหญ่หลวง สัญญาของอายะนี้คือหมายความว่าไงคนคนหนึ่งเนี่ยอยากได้รับความสำเร็จในโลกนี้และโลกหน้าเขาต้องหันมาหาศาสนา ไม่ได้หมายความว่าถ้าอยากจะสำเร็จในโลกหน้าเนี่ยหันหาศาสนาแต่ถ้าหากอยากความสำเร็จในโลกนี้ หันเข้าหาเรื่องของดุนยาไม่ใช่ คำดำรัสของอัลลอฮ์บอกว่าฟะกัดฟาซะฟาวซันอะซีมาเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ดุนยานี้และก็อาคิเราะห์ด้วยเช่นเดียวกันอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้น หมายความว่าไงเราจะไปอยู่แขนงไหนของดุนยาก็ตามแต่เราทำได้แต่เราต้องมีศาสนามาบังคับดุนยาของเราศาสนาจะต้องอยู่เหนือดุนยาของเราและเป็นกรอบในการเดินดุนยาของเราอย่าให้ดุนยาเป็นตัวกรอบในการเดินศาสนาของเรา ดุนยาเป็นตัวกรอบในการดำเนินศาสนาก็คือไงทำงานแล้วก็ทิ้งละหมาด แต่ศาสนาเนี่ยเป็นกรอบในการเดินดุนยาก็คือว่าละหมาดและหลังนั้นทำดุนยาทิ้งดุนยาได้แต่อย่าทิ้งละหมาด นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องนำมาเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตของเราทีนี้ จากสิ่งที่อายะต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าใจนะครับว่าความสำเร็จอยู่ในศาสนาที่สมบูรณ์ ทีนี้อย่างหนึ่งที่ผมต้องการที่จะนำเสนอประการที่สองก็คือว่า เมื่อ เกิดความชั่วอย่างหนึ่งขึ้นเนี่ยมันจะเกิดผลสะท้อนในสังคมนั้นทันที ไอ้ความชั่วนั้นเราจะบอกว่าเรื่องของมันนะ ในกุรอานและหะดีษนะบอกเอาไว้ว่าเกิดผลสะท้อนกับคนในสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ย ศาสนาจึงมีกฎข้อหนึ่งบอกว่าเมื่อเห็นความชั่ว เราต้องยับยั้งและหักห้ามและเปลี่ยนแปลง แต่เดี๋ยวเราค่อยนำเสนอทีละประการทีละประการอิสลามไม่มีบอกว่าเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับฉันเราบอกอย่างนี้ไม่ได้มันก็เหมือนกับโควิดนะ เราบอกว่าไอ้คนนั้นมันเป็นป่วยเป็นโควิดก็ช่างหัวมันตอนนั้นมีใครบอกว่าของมันของมันไม่เป็นไรไม่เกี่ยวไม่มีทุกคนนั้นวางกฎวางเกณฑ์แล้วก็ไม่ได้นึกถึงเสรีภาพของเขาเลยบอกว่าคุณต้องอยู่ในบ้านคุณจะต้องกักตัวอ้าวแล้วเสรีภาพเขาไปไหนล่ะก็เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าหากออกมาเนี่ยมันก่อผลสะท้อนให้แก่คนอื่นการทำบาปก็เหมือนกัน การทำบาปเนี่ยนะมันยิ่งกว่าโควิดอีกสมัยก่อนใช่ไหมตอนโควิดเนี่ยเรารักษาระยะห่างเพราะอะไรเพราะเรากลัวว่าเราจะโดนไปด้วย เช่นเดียวกันเมื่อคนคนหนึ่งทำบาปเนี่ยถ้าทำเฉพาะตัวของเขาเองเป็นบาปที่ว่าเขาแอบบาลาจะโดนกับเขาการทดสอบและก็การลงโทษจะโดนกับเขาคนเดียวแต่เมื่อการทำความชั่วนั้นมันเปิดเผยแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยบาลาจะครอบคลุมทั้งสังคม บาลาจะครอบคลุมทั้งสังคมทีนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่างของเรา นะครับในหะดีษหนึ่งของอิหม่ามอบูดาวูดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเมื่อเห็นความชั่วเนี่ยเราต้องมีจุดยืนยังไงก่อนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามามินรจุลินยะคูนุกอมินยะอมัลุฟีฮิมบิลมะอาซียะกดิรูนอะลาอัยยุฆอยรุอะลัยฮิวะลายุฆอยรุนอิลลาอัศาบะฮุมุลลอฮุบิอิกาบินกับลาอัยยะมูตุ เมื่อมีคนคนหนึ่งทำความชั่วในสังคม นะแล้วคนในสังคมนั้นสามารถยับยั้งและหักห้ามได้แต่พวกเขาไม่ทำสิ่งที่หะดีษบอกเอาไว้ก็คือว่าอัลลอฮ์จะลงบาลาคนทั้งสังคมนั้นก่อนที่พวกเขาจะตาย หมายความว่าไงถ้าคนคนเดียวอยู่ในบ้าน ถ้าคนคนเดียวอยู่ในหมู่บ้าน แล้วเขาทำความชั่วแบบเปิดเผยแล้วคนในสังคมนั้นมีอำนาจในการที่จะยับยั้งได้แต่ไม่ยอมทำ ไอ้โลกหน้าน่ะต่างหากแต่โลกนี้อัลลอฮ์ตาลาให้นบีมาบอกว่าอัลลอฮ์จะลงบาลาการทดสอบลงมายังสังคมนั้นก่อนที่พวกเขาจะตายจะต้องโดนแน่ๆแล้วอัลลอฮ์ลงบาลานี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมหะดีษเนี่ยบอกอย่างชัดเจนว่าเมื่อคนคนหนึ่งทำความชั่วมันส่งผลกระทบต่อคนทั้งหมด ไม่ใช่ตัวเขาคนเดียวไม่ใช่คนอื่นก็โดนด้วย อีกที่หนึ่งเนี่ยเป็นหะดีษที่บันทึกในหนังสือ ชุอะบิลอิมานของอิหม่ามบัยฮะกี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเล่าเหตุการณ์หนึ่งก็คืออัลลอฮฺตาลามีดำรัสสั่งมาเลกาบอกว่าพลิกแผ่นดินนี้ซะ มาลาอิกะฮ์เนี่ยทูลกับอัลลอฮ์ตาลาบอกว่าในแผ่นดินนั้นนะมีคนคนหนึ่งยาร็อบอาบิดทำอิบาดะห์ต่อพระองค์เนี่ยนะลัมยะซิกะตอรฟะตะไอนิไม่เคยเลยแม้แต่พริบตาเดียวที่จะฝ่าฝืนพระองค์พริบตาเดียวก็ไม่เคยไม่เคยเลย อัลลอฮ์ตาลาดำรัสตอบกับมาลาอิกะฮ์บอกว่าไงไหม อิกลิบฮาอะไลพลิกแผ่นดินเหนือคนนี้ก่อน วะอะไลฮิมหลังจากนั้นก็พลิกแผ่นดินเหนือคนอื่น สาเหตุล่ะฟะอินนะวะญะฮะฮูลัมยะตะมะอัรฟียะซาอะตันกอบ ใบหน้าเขาไม่เคยขมวดคิ้วไม่เคยเครียดเพื่อศาสนาของข้าเลยแม้แต่เพียงพริบตาเดียวหมายความว่าไงถ้าทำอิบาดะห์คนเดียวนะแล้วคนอื่นรอบๆข้างจะทำความชั่ว แล้วเราก็บอกว่านั่นเรื่องของมัน ไม่เกี่ยวกับฉันสุดท้ายเวลาอัลลอฮ์ลงบาลาโดนด้วย อาคิเราะห์นะต่างหากแต่ดุนยานี่โดนก่อน นี่คือสิ่งที่อิสลามนั้นได้สอนเอาไว้และอีกหะดีษหนึ่งได้บอกวิธีการอย่างชัดเจนนะครับวิธีการในการที่เราจะมีจุดยืนกับเรื่องที่เป็นความชั่วเหล่านี้ อันนี้บันทึกในหนังสือของอิหม่ามมุสลิมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกฎเกณฑ์เอาไว้มันรออามินกุมมุนกะรันฟัลยุฆอยยิรฮุบิยะดีฮิใครที่คนใดก็ตามแต่ในหมู่พวกท่านแต่เห็นความชั่ว เปลี่ยนด้วยมือฟัลยุฆอยยิรฮุจงเปลี่ยน ความชั่วให้กลายเป็นความดีด้วยกับมือของเขาอันนี้ในกรณีที่สามารถทำได้ คนอยู่ในอำนาจของเรา ฟะอินลัมยัสตะติแต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนด้วยกับมือไม่ได้ฟะบิลิซานิฮิเตือนด้วยกับปาก นี่ลำดับที่สองรองลงมาเตือนด้วยกับปาก ฟะอินลัมยัสตะติและถ้าหากว่าไม่สามารถทั้งสองกรณีใช้มือยับยั้งก็ไม่ได้ใช้ปากยับยั้งก็ไม่ได้เพราะเป็นกฎหมายของประเทศ เราจะทำไงฟะบิกอลบิฮิ ยับยั้งและเปลี่ยนแปลงด้วยกับหัวใจความหมายหมายความว่าไงการเปลี่ยนแปลงและยับยั้งสิ่งที่ว่ามันเป็นความชั่วด้วยกับหัวใจ อุลามะบอกว่า หมายถึงการรังเกียจความชั่วนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยคือต้องรังเกียจสิ่งนั้นเราจะเห็น เราจะบอกว่าเป็นความดีไม่ได้หรือเราจะบอกว่าเป็นเรื่องของเขาไม่ได้เราต้องรังเกียจ เพราะนั่นคือสิ่งที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ถ้าเรามีความรู้สึกรังเกียจเราจะรอด พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายของที่บอกว่าไงวะซาลิกะอัฎอะฟุลอีมาน ซาลิกสิ่งดังกล่าวคือการรังเกียจความชั่วด้วยกับหัวใจเป็นอีมานขั้นต่ำสุด อีมานที่อ่อนแอที่สุดพี่น้องฟังสำนวนนี้ให้ดีนะวะซาลิกะอัฎอะฟุลอีมานสิ่งดังกล่าวคือการรังเกียจความชั่วเป็นอีมานที่อ่อนแอที่สุดหมายความว่าไงหลังจากนั้นไม่มีอีมานอีกแล้ว ถ้าใครเห็นดีด้วยกับสิ่งเหล่านี้นั่นก็ไม่ใช่คนอีมานนั่นคือความหมาย ถึงแม้มันจะเป็นกฎหมายของประเทศก็ตามแต่เราพูดด้วยกับปากไม่ได้เราไม่สามารถที่จะยับยั้งด้วยมือหัวใจต้องรังเกียจ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วทีนี้เรื่องของ อามัลกลุ่มชนลูตเนี่ยพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลากุรอานและหะดีษนั้นนะครับบอกไว้อย่างชัดเจน นะในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในกิตาบุลอาดาบ นะเกี่ยวกับมารยาทต่างๆอิหม่ามบุคอรีนำหะดีษหนึ่งมานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าละอานัลลอฮุลมุตะชับบิฮีนะมินัรริญาลิบินนิซาวัลมุตะชับบิฮาติมินันนิซาอิบิรริญาล อัลลอฮฺตะอาลาสาปแช่ง คนที่อัลลอฮฺสาปแช่งเนี่ยไม่รู้จะไปหาทางออกตรงไหนถ้าอัลลอฮฺใช้คำนี้กับใครเนี่ยอุลามะจึงหมายความว่าการทำสิ่งนั้นเป็นเรื่องบาป การทำสิ่งที่อัลลอฮฺสาปเนี่ยเป็นเรื่องบาปและหะดีษนี้เนี่ยนบีบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาสาปแช่งบรรดาผู้ชายที่ทำตัวเหมือนกับผู้หญิงและบรรดาผู้หญิงที่ทำตัวเหมือนกับผู้ชาย อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยให้นบีมาบอกซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถ้าหากว่าเกิดขึ้นในสังคมใดเราต้องรู้สึกรังเกียจขึ้น เราจะบอกว่าเสรีภาพไม่ได้ เพราะอัลลอฮ์สร้างเรามา อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้รับรองศาสนานี้ แล้วเรากลับไปต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ไม่ใช่ไปหาคนอื่น เราพูดไม่ได้เราทำไม่ได้เราต้องเกลียดด้วยกับหัวใจ ถ้าหัวใจของเราเนี่ยรักและชอบสิ่งเหล่านี้นบีบอกว่านั่นไม่ใช่อีหม่านแล้ว นี่คือจุดยืนของคนมุสลิม อย่างน้อยที่สุดต้องเกลียด แล้วไม่สามารถที่จะรับพฤติกรรมเหล่านี้ได้ในสังคมของคนมุสลิมเรา พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาไอ้ขอบเขตของการที่จะ เขาเรียกว่าเลียนแบบผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยนะ ในหะดีษหนึ่งของมารดาไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮา บันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวุด มีคนมาเล่ากับพระนางไอชาฟัง บอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่อันนะแหละนะนี่คือรองเท้าแตะซึ่งในยุคนั้นเนี่ยผู้ชายอย่างเดียวที่เขาใส่ เป็นรองเท้าแตะทำจากหนัง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเอารองเท้าเนี่ยซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่ผู้ชายใส่นะเขาเอาไปใส่ ไอชาบอกว่าอะไรบอกว่าไงละอานะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัรรอจุละตะมินันนิซาอัลลอฮ์ตาลาสาปแช่งผู้หญิงที่ทำตัวเหมือนกับผู้ชาย อัลลอฮ์สาปแช่งผู้หญิงที่ทำตัวเหมือนกับผู้ชายทั้งที่ไม่ได้อะไรเลยนะเอารองเท้าที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้ชายเนี่ยไปใส่ซึ่งเขานั้นเป็นผู้หญิงนิดเดียวเท่านั้นเอง ไม่ใช่เยอะเลย และอีกหะดีษหนึ่งเนี่ยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหนังสือบุคอรีและก็มุสลิมเนี่ยมันมีน้ำหอม ชนิดหนึ่งในสมัยนั้นเรียกว่าซะฟารอนยาฟารันมันจะเป็นสีเหลืองผู้หญิงใส่อย่างเดียวเหมือนกัน นะซอฮาบะห์บอกว่านบีไม่ให้ผู้ชายเนี่ยเอาน้ำหอมเยอะแบบนี้เนี่ยซะฟารอนเนี่ยไปใส่บนตัวสาเหตุเพราะอะไรเพราะนั่นเป็นเอกลักษณ์ของผู้หญิง อีกหะดีษหนึ่งนะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์ไม่รับละหมาดของคนที่มีน้ำหอมคอลุกคอลุกนี่น้ำหอมของพวกผู้หญิงเหมือนกันในยุคนั้นนะ ขนาดน้ำหอมเนี่ยที่ผู้หญิงใส่กันอย่างเดียวนบีบอกว่าอัลลอฮ์ไม่ละหมาดได้รับการละหมาดของชายคนหนึ่งที่บนตัวของเขานั้นมีน้ำหอมคอลุกอยู่ นี่ เราฟังตรงนี้เราหมายความว่าไงคือนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้ ของที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้ชายถ้าผู้หญิงเอาไปใส่ ของที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้หญิงถ้าผู้ชายทำตามนั้น อัลลอฮฺตาลาสาปแช่งหมดเลย ตุ้มหูอ่ะ ตุ้มหูคือของผู้หญิงไม่ใช่ของผู้ชายทุกคนบอกหมด ถ้าผู้ชายใส่ตุ้มหูนั่นคือการเริ่มต้นถูกสาปแช่งจากอัลลอฮฺตาลาในโลกดุนยานี้ ทุกอย่างที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของอีกเพศหนึ่งถ้าเราทำแล้วไม่ใช่แค่นั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตาลาธรรมดาซินาเนี่ยผู้หญิงผู้ชายเขาทำซินากันโดยที่ไม่ผ่านอักอดหรือว่าการทำสัญญาที่ถูกต้องนั่นก็อัลลอฮฺสาปแช่งแล้วซินานี่ยิ่งกว่านั้นอีกแต่งงานเพศเดียวกันอีก ถ้ามุสลิมเห็นดีเห็นงามกับสิ่งนี้ไปด้วยพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตาลามันจะไม่โดนแค่เฉพาะคนที่ทำอย่างเดียวเราจะโดนด้วย เวลาที่อัลลอฮฺตาลาลงบาลามลงมาเนี่ยเหมือนกับที่ว่าคนคนนั้นที่อาบิดเนี่ยทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์โดนพลิกแผ่นดินใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าบอกว่าความชั่วที่คนอื่นทำจะไม่โดนกับตัวเราเพราะว่ามันโดนแน่นอน ถ้าเราไม่ทำตามระบบที่นบีบอกเอาไว้ยับยั้งด้วยมือยับยั้งด้วยลิ้นสุดท้ายเกลียดด้วยกับหัวใจอันนี้คือละสุดท้ายแล้วจะต้องมีซึ่งทุกคนสามารถทำได้การเกลียดด้วยกับหัวใจ นี่คือจุดยืนของอิสลามที่อิสลามนั้นได้สอนเราเอาไว้ นะครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรอดพ้นเมื่อถึงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นลงบาลา สุดท้ายนี้นะครับทุกคำสั่งของอัลลอฮ์ทุกแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมล้วนแล้วแต่นำมนุษย์ไปสู่ความสำเร็จและความสูงส่งไม่มีบัญญัติไหนของอัลกุรอานและหะดีษที่จะทำให้มนุษย์ตกต่ำอย่างเด็ดขาดนี่คือสิ่งที่ศาสนาได้รับรองเอาไว้สุดท้ายนี้ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผมและก็พี่น้องเนี่ยได้ปฏิบัติคำสั่งของอัลลอฮ์เพื่อสร้างความพอใจของพระองค์และก็ตายไปเป็นผู้หนึ่งที่ว่าได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة، فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق، فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان، فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله، فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه، فإن الله يحب المتوكلين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة رحمكم الله.